ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย ภูมิใจเสนอรายการ สามสหายไกลกังวล เสวนาประสาเสรีชนคนเกรียนเกรียนแลกเปลี่ยนความคิดติดอาวุธทางปัญญา ทุกปัญหามีทางออก ถามตอบกันตรงๆ ไม่ต้องงงกันอีกต่อไป ดำเนินรายการโดยลุงสนามหลวง สหายยังบลัด และสหายศรัทธา สามสหายไกลกังวล
ขอต้อนรับมิตรสหายประชาชนผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ สามสหายไกลกังวลครับคุณลุงสนามหลวงสหายยังบัตร สหายศรัทธา ร่วมรายการกันครับในค่ำคืนนี้เราจะมาคุยกันครับอาจจะประเด็นหนักๆซะบ้าง อาจจะไม่ได้เฮฮาตามสไตล์คุณลุงสนามหลวงแต่ก็ไม่แน่นะครับ คืออย่างน้อยวันนี้เราขอระลึกถึงคุณลุงนวมทองไพวันกันครับเป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์การต่อสู้ทางประชาธิปไตยวันหนึ่งของพวกเราครับ ครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา เราอยากให้คุณลุงสนามหลวงได้ทักทายประสบนิกรที่รอรับเสด็จกันอยู่ครับเชิญคุณลุงสนามหลวงครับ
ประสบนิกรที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจแล้วประทับใจอีก แล้วก็ได้ข่าวว่าคสช.ที่ข้าพเจ้าตั้งก่อนจะสวรรคต การดีหลายๆอย่าง รัฐบาลคสช.ของข้าพเจ้าได้เล็งเห็นถึงความเดือดเนื้อร้อนใจโดยเฉพาะบรรดาผู้ประกอบการบันเทิงทั้งหลาย จึงได้มีความเมตตากรุณา ยังไม่อยากให้พวกมึงอดตาย ก็คงจะไว้ทุกข์ประมาณถึงเดือน 11ให้พวกมึงได้หาอยู่หากินกันบ้าง ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงแต่ไม่พอกิน ในการนี้ ข้าพเจ้าขอเตือน อย่าได้หวังอะไรลมๆแรงๆอีก ตอนนี้ เผยแพร่ ทำอย่างกับว่าเป็นสารลับ เผยแพร่กันใต้ดิน ถึงเรื่องมังกรน้อย สถานการณ์ร้อนบัดนี้มังกรน้อย หรือเฮียน้อยสอมิวนิก บินออกนอกกำแพงใหญ่ ไปเยอรมันแล้ว ขอแจ้งให้ทุกท่านอยู่ในความสงบสยบความเคลื่อนไหว ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นรอให้มันมากระทืบ แต่ได้โวยวายออกนอกหน้าจะพาให้เสียหาย อันเช่นไรขอให้รอฟังความจริง จริงคือเท็จเท็จคือตอแหลตกลงไม่มีอะไรจริง รอคำขอจากแดนไกลดูไบ หรือดูใบก็แล้วแต่ พ้นจากนี้ไม่ต้องดิ้น อีกไม่กี่วัน ท่านจะได้รู้สู้หรือถอย ตั้งใจคอยคำร้องขอจากทาสไพร่ฝุ่นใต้ตีนทั้งหลาย บนผิวน้ำที่ราบเรียบ แต่ลึกลงไปกับปั่นป่วนด้วยพลังลับเน่าเหม็นคาวโลกีทิ้งลูกทิ้งเมีย อันนี้ข้าพเจ้าเตือน ข้าวสารอาหารแห้ง ว่าไปนู่นจะไปกักตุน ในเมื่อมึงไม่สู้จะไปตุนอะไรวะเนี่ยฮะ อยากจะอ้วนไง ดังนั้น ไอการที่ไปเชื่อว่า ใช้กลยุทธ์ สงบสยบความเคลื่อนไหวปล่อยให้ป่าดิ้น มันจะดิ้นยังไงวะเนี่ย ดูแล้วมันก็ชนะ ได้ผู้ราชการขนาดกูตายยังไม่มางานเลย เพราะมันรู้ว่า ศพกูอยู่กับมันไม่ได้อยู่วัดพระแก้ว ข้าพเจ้าอยากจะขอเตือนบรรดา คนเสื้อแดงเสื้อดำทั้งหลายแหล่
ครับ
ขนาดกูยังไม่เชื่อมันเลยนะ มึงจะเป็นมังกรน้อยกูดูทีไรก็เป็นเหี้ยน้อยทุกที ก็ขอเตือนไว้แล้วกัน ยังไงอย่าแทงหมดตัวนะ เศรษฐกิจพอเพียงคือแทงพอสมน้ำสมเนื้ออย่าหมดตัว เพื่อมีค่ารถเมล์กลับบ้านก็ยังดี ขอได้รับความห่วงใย จากข้าพเจ้า มาณที่นี้ ขอให้ทุกท่านจงโชคดี มีเงินพอใช้แต่ไม่พอกินสวัสดี
ครับผม สหายยังบลัดครับทักทายท่านผู้ติดตามรายการสักนิดครับ
สวัสดีครับผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับ เส้นทางของเรายังจะต้องเดินต่อไปเพราะว่ายังไม่ถึงจุดหมาย อย่าไปมองซ้ายมองขวาข้างทาง เราต้องเดินทางต่อไป สู้ต่อไปครับ
ครับ คุณลุงสนามหลวงมาถึงก็ทักทายเกี่ยวกับเรื่องเฮี้ยน้อยนี่แต่คุณลุงจะไม่กลัวเหรอฮะกลัวมิตรสหายเขาจะมาขุ่นเคืองใจเหรอครับไม่คิดพึ่งพาเขาบ้างเหรอครับ
คือผมเรียนนะครับว่าตะกี้นี้ในนามของ กษัตริย์ภูมิพลซึ่งตะโกนจาก ไม่รู้นรกขุมไหนนะ มันมีการวิเคราะห์ซึ่งผมบอกตรงๆว่า ผมเฉยๆนะไอ้มังกรน้อย
ครับ
ผมดูยังไงคือเฮียน้อยสอมิวนิกเนี่ยนะที่โดนยึดเครื่องบินน่ะ
ครับ
คุณแต่มังกรน้อย มันมีการ์ตูนเรื่องหนึ่งไอ้ที่ว่าที่บินใช่ไหม แอนิเมชันสนุกมากเลยครับ ไอ้นี่ไม่ใช่นะครับ มังกรน้อยหาอายุ64ทิ้งลูกทิ้งเมีย เห็นว่าลูกเมียอยู่พม่าใช่ไหม <laughs> ไม่กล้าเข้าประเทศ
ครับ
ไม่เข้าใจนะ คือไอ้ความคิดศักดินาสวามิภักดิ์เนี่ย ปลอมครับมาจากอเมริกาเลยนะครับ
อืม
นะ
ดินแดนประชาธิปไตยเลยนะนั่น
มาบอกว่าให้อยู่ในความ ทำเป็นเขียนเหมือนหลวงพ่อให้หวย ซึ่งหลวงพ่อเองก็โดนแดดทุกทีเลย <laughs> จะให้หวยอะไรถ้ามึงรู้จริงมันก็ไปแทงเองมาเรียอะไรทำไม
ครับ
ตั้งใจรอคำขอจากแดนไกลคือดูไบเนี่ยนะมันจะดูใบครับ คุณเป็นตุเป็นตาเนี่ยนะคุณว่าทักษิณพูดตรงๆอะนะ
ครับ
ไม่ต้องบอกใบครับเพราะมันจะใบกินอยู่แล้ว ชาวนาใบแดกแล้วครับ
ครับ
สยบเตี่ยมึงอะ ทุกวันนี้ยิ่งลักษณ์จะติดคุกใช่ไหม
ครับ
มันลืมแม้แต่คดีเอาพายเนี่ยนะสนามกอล์ฟผมเพิ่งว่าเอาพายไหนว่า สมัยสนอเทียนทอง <laughs> ยงยุทธวิชัยดิษฐ์เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยมั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะบ้าเปล่าเนี่ยมหาดไทยไปที่ผมไม่รู้นะ มันลื้อขนาดว่าไอ้ที่คุณว่าเหมาเข่งเนี่ยนะพรบที่โทษมันเอามาลงความผิดหมดครับ
ครับ
ผมว่าดูใบตอนนี้กลายเป็นดูใบไปแล้วนะ ผมเป็นคุณทักษิณนะถ้าไม่โง่พอนะครับผมเฉยๆครับ แล้วก็รอดูไอ้พวก ปฏิวัติที่เขาช่วยล้มแล้วค่อยใช้จังหวะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในตรงนี้นะมันก็ซ้ำเรื่องเดิมที่จริงเราไม่อยากจะพูดเรื่องนี้แล้วอะ ใช่ไหมคุณยังบาดพูดมาหลายรอบแล้วนะไอ้ความคิดศักดินาสวามิภักดิ์เนี่ย ผมดูแล้วเป็นเรื่องปกติผมไม่ได้เห็นว่าประหลาดหรือไม่ดีนะมันเป็นเรื่องปกติครับ คนมันมักง่าย ไอ้เรื่องที่เสียจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยนะมันคุยกันมาตั้งแต่ปี52แล้วครับ นะก่อนจะเสื้อแดงจะโดนยิงกระบาล sniper ราชประสงค์อีก
ครับ
เสียครึ่งครับอันนี้ละโทษพูดกันไม่ขี่แล้วก็ไปเหมาเข่งนิรโทษสุดซอยนี่แหละ ซึ่งจริงๆ ไม่ได้รู้เรื่องนะ เป็นแผนเป็นเสียมันไม่ฉลาดหรอก เสียมันก็คิดถึงแต่น้องนุ้ยละ เจ้าน้องนุ้ยขึ้นยังไงดีวะเนี่ย แล้วลูกกูเนี่ยทำไมออกมาแปะยิ่งก็เกิด <laughs> ทีมังกรมันคิดถึงเรื่องเนี้ย ไม่ยุ่งการเมืองยุ่งแต่การมุ้งนะครับพี่น้อง คุณดูหน้าดิ
ครับ
คุณดูโค้ดอัพดีๆคุณเป็นลุงใน Google นะ
ครับ
คุณพิมพ์คำว่าคลาปินวชิราลงกรณ์แล้วก็พ่อมันตายไม่ใช่ พิมพ์ว่าอะไรวะ
ครับปิน
พระบรมโกศอะไรสักอย่างของมันเนี่ยนะThe King Dead เนี่ยนะ คุณไปดูโค้ดอัพดีๆครับหน้าตาบอกบุญไม่รับเลยมังกรน้อย มังกรน้อยเนี่ยนะผมว่า ปล่อยให้สางเขียวทะเลาะกันตัดสินกันนะผมว่าแล้วแต่เขานะครับ ซึ่งผมก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่250นะ
เบื่อไหมครับ
มึงจะทะเลาะไม่ทะเลาะเรื่องของมึงนะ ทะเลาะก็ดีไม่ทะเลาะก็ได้
ครับ
นะครับ ยังไงเราก็ล้มมันหมด ถามว่ายากไหมไม่ยากหรอกไอ้ที่ยากคือมึงคิดนู่นคิดนี่นะเอาแต่คิด มันทะเลาะกันนะอย่าพึ่งนะรอพ่อมันตายลุกขึ้นสู้นะพ่อมันตายเอา รอลูกมาขึ้นนะลูกมาขึ้นเอารอหลาน จะรออะไร คุณจะรอไอ้รอทักษิณก่อนนะทักษิณในสัญญาณ ทักษิณเองยังอยู่ไม่ได้เลยจะสัญญาณอะไร แต่ทักษิณไม่สู้ทักษิณเขาจะสู้ยังไงเนี่ยเมื่อคุณไม่สู้
ครับ
เอางี้ดีไหมเราไปร้องเรียนสหประชาชาติร้องเรียน ขอโทษไม่อยากจะพูดหยาบจะร้องเรียนทำไม ไปยอมรับเขานะ ผมบอกตรงๆนะ ผมหนีมา8 ปีเนี่ยนะ กูทำไมวะกูไม่โง่ฮะแล้วไม่หนีทำไมก็สู้มาได้กูก็หนีสู้แล้วแพ้กูสู้ทำไม แปลกเว้ยให้กูสู้ก็สู้มาได้กูก็หนีดิ
ครับ
สู้ด้วยกำลังไม่ได้ก็หนีครับ สติปัญญาสู้ด้วยข้อเท็จจริงเพราะมันกลัวคือกลัวข้อเท็จจริง
ครับ
แล้วพร้อมเมื่อไหร่น็อกมาทันทีครับ ไม่บอกว่าจะน็อกด้วยอะไร
อือฮึ
น็อกด้วยไม้หรือน็อกด้วยขวานหรือน็อกด้วย หนังคางคกผมไม่บอกคุณนะ หรือน็อกด้วยรถ10 ล้อรถบนถนน
ครับ
หรือปั้นจานหล่นมาทับหัวผมไม่บอก
อืม
ใช่ไหมจะไปบอกทำไมอ่ะ ทำไมต้องประกาศน็อกยังไงจะบอกมึงทำไมบอกมันก็รู้ดิใช่ป่ะ
ครับ
ใช่ครับ
ผมจะไปซ้ายผมไปขวา ผมจะน็อกคุณด้วยสารเคมีผมว่าจะน็อกคุณด้วยจรวด จรวดผมไม่มีหรอก จรวดปล่อยเฉพาะตอนเช้า มันทำไมต้องบอกคุณด้วย ทั้งหมดเนี่ยนะ ที่เราน่าจะได้ข้อสรุปแล้วว่าจะทำอะไรยังไง
ครับ
คือ คุณจะเชื่อยังไงเรื่องของคุณนะ แต่ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมไม่มีครับ มันทำให้เราอ่อนลงทุกทีอ่ะ
ครับ
ถ้าคุณหวังพึ่งเสียนะขอโทษนะครับไอ้นิทานอีสปต้องเปลี่ยนแล้ว กบเลือกนายนะ เป็นคนไทยเลือกเสียใช่ไหม
ครับ
เขาจะไปเลือกนายได้ยังไงจริงไหม
ครับ
กบมาเลือกกบครับ ประชาธิปไตยคือการปกครองโดยประชาชนคือโดยกบ เป็นของประชาชนคือของกบโดยประชาชน ก็คือกบเป็นประธานาธิบดีครับไม่มีพระราชาที่ไหนไม่มีนกกระสาที่ไหนกบเลือกกบกบไม่ได้เลือกเสียนะ เลือกเสียเดี๋ยวก็เป็นหมอหยองกันหมดอะ ผมก็ไม่เข้าใจหลักการพื้นๆนะ คุณไปหวังพึ่งมังกรน้อยคุณดูใกล้ๆมันเป็นเหี้ยน้อยนะครับเหี้ยน้อยสอนมิวนิกหรือคุณยังบัตรว่าเป็นอะไรฮะดูยังไงก็เป็นเหี้ยคุณ ผมว่าจับเอาไปแล้วมันลก ชอบผมก็ไม่ว่านะแต่ผมไม่เอา เขาบอกมันอร่อยไหม
ก็สงสัยเคยเหมือนกัน
รสชาติ
สงสัยคือ
แบบมันลืมมันนานแล้ว
นานแล้ว
ครับ นี่คุณลุงแสดงทัศนคติอย่างนี้แสดงว่าประกาศแนวทางชัดเจนเลยใช่ไหมว่าไม่เอาเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่เอา โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งพี่น้องที่รักทั้งหลาย ไม่ใช่ผมไม่เอามันไม่เอาผมอ่ะ ไอ้ห่าเขาทิ้งเรามันจะมา
อ่า
ยังไปงอนง้อใช่ไหม
เขาทิ้งบอกกูไม่เอามึงได้ยินไหม เอาหน่อยก็ยังดีวะ ก็กูไม่เอามันไม่เอาเราอ่ะจริงไหม
ครับ
คุณยังไม่เข้าคุณไหมฮะ
เขาไม่เอาครับ
เขาไม่เอาคุณจะ ไม่ใช่เราไม่เอามันไม่เอาเรา เราอะ ประเภทแบะท่าตลอดครับ
ครับ
ยังไงก็มานะครับยินดีครับมาสายที่ผมให้มานิดหน่อยก็ยังดีนะครับ กูไม่เอามึง
ครับ
ได้ยินไหมกูไม่เอามึง เมียกูยังทิ้งไงลูกกูยังทิ้งไงมึงเป็นใครวะ นิดหน่อยก็ยังดีนะเชียนะ เห็นใจคนแก่ เห็นใจเด็กคนชรา เขาไม่เอาเรา ผมถามคุณคำเดียวสั้นๆนะตอบผมให้ได้นะ
ครับ
ทำไมไม่ต้องเอามึงด้วยฮะ
เออ
เขาไม่ถูกกับป๋าไม่ถูกเรื่องอะไร ฮะเขาไปดูจูมันจะดูทำไมมันจะบ้าป่ะดูจู เขามาเขาจะต้องปลดเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยป๋าบอกว่า ไม่อยากให้เสียขึ้นใช่ไหมก็ใช่แล้วมันยังไง ก็ตอนนี้มันได้ขึ้นว่ามันก็ไม่ได้ขึ้นจริงไหม <laughs> ปัญหาไม่ใช่ว่าเปรมหมดหนทางปัญหาคือ เปรมจะเอาเสียไว้หรือเปล่าผมบอกคุณตรงๆผมมองงั้นนะ ยังไงว่าเสียมีอำนาจมีอะไรอ้าวมันปลดดิสตอม ก็ปลดจะมันเรื่องอะไร ดิสตอมมาคุมกองทัพฮะ แล้วปลดแล้วอะไรปลดแล้วเสียมีแต่ศัตรูจริงไหม
ครับ
ปลดแล้วเสียไม่ได้มีอำนาจเสียมีแต่ศัตรูนะปลดคนของพ่อ
ครับ
ระหว่างพ่อเสียใครมีอำนาจมากกว่ากันครับ เด็กอนุบาลมีน้อยตอบดิระหว่างวชิราลงกรณ์กับใครมีอำนาจกว่ากัน อ้าว เด็กหญิงอะไร
ตอบ
อ๋อ ระหว่าง ทำไมจุฬาภรณ์เสียแค่วะเนี่ย ระหว่าง เสียกับป๋า 100% เก่งเว้ยมึงเก่ง เอ้ยไม่ใช่ระหว่างเสียกับพ่อนะ ใช่ไหม
ครับ
ผมถามว่าระหว่างวชิราลงกรณ์กับภูมิพลใครมีอำนาจมากกว่ากันใครมีบารมีกว่ากัน 100% ภูมิพลใช่ไหม แล้วคนภูมิพลวชิราลงกรณ์ไปปลดมันจะได้อะไรมันชิบหายนะจริงไหม
ครับ
ครับ
คุณไปปลดจิรายุเนี่ยยังไม่ได้ปลดหรือปลดเนี่ยนะผมถามคุณว่าใครหาเงิน จิรายุใช่ไหมใครปล่อยให้น้ำท่วมกรุงเทพดิษฐรใช่ไหม มันให้มาเข็นรถเพื่อโชว์ว่าไอ้นี่คนของกูไว้ สักเต็มตัวมาจากเยอรมันมาปลด
มาตามหาอีกใช่ไหม
กูถามว่ามันทำเครดิตเหรอมันทำนิดเดียวครับตอนไปปั่นเพื่อพ่อเพื่อแม่ใช่ไหม
ครับ
เอาไอ้คนวางแผนปั่นมาฆ่าทิ้งอ่ะเอา เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้มันก็มาเรื่องเดิมเราไม่อยากจะพูดแต่มันก็มาที่เดิมอีก
ครับ
ทางบัตรว่าไอ้คนที่ร่อนแถลงเนี่ยมัน เนี่ย
ข่าว IO พวกเดียวกันหรือเปล่าครับเนี่ย
ว่าฝ่ายประชาธิปไตยนี่เขวนะครับ
อืม
จริงไม่จริง อันนี้ เราไม่ทราบ
เราไม่รู้
แต่หน้าที่ของเราก็คือ เราบอก
ใช่
เป้าหมายของเรา ส่วนจะจริงไม่จริงอันนั้นก็เป็นผลพลอยได้ต่างหาก
ครับ
มันไม่ใช่ว่าเป็นที่เราจะต้องไปให้ความสนใจ เรื่องที่เราสนใจคือเราจะทำยังไงเดินหน้ายังไง
ให้มันชนะ
ต่อสู้ยังไงให้มันชนะเพื่อเปลี่ยนระบอบ ได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงที่ประชาชนมีอำนาจมีอธิปไตยอำนาจในที่นี้หมายถึงอำนาจของการกุมกองทัพด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาน่ะ ประชาชนไม่ได้มีอำนาจที่แท้จริง
ครับ
นะครับตั้งแต่สมัยที่มีรัฐบาลของประชาชนที่ท่านมองเห็นว่าเป็นสมัยยิ่งลักษณ์สมัยชาติชายสมัยคุณทักษิณ
ทักษิณ ครับ
อันนั้นคือการบริหารงานแต่อำนาจที่แท้จริงไม่มีนะครับ เพราะว่ายิ่งลักษณ์ย้ายคนแค่คนเดียวก็โดนปลดแล้ว
ครับ
นะครับ คนเลือกตั้งมาตั้งกี่ล้านคน ทั่วประเทศแต่เวลาถูกปลด ถูกสั่งให้ แค่ศาลสั่งหรือว่าแค่คนคนเดียวสั่งนะครับ ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับอำนาจเพราะว่าประชาชนไม่ได้มีอำนาจคนที่มีอำนาจจริงๆกลุ่มกองทัพ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูว่าเสียหรือว่าป๋ามีอำนาจเราต้องดูว่าใครกุมกองทัพ
ครับ
ตอนนี้ทั้งหมด
อืม
ต้องดูตรงส่วนนี้ครับ
ครับ คุณลุงว่า
หรือคุณลุงว่าไงครับ
อ่าฮะ
คือตรงนี้นะครับ วันนี้เราตั้งประเด็นว่าสู้อย่างไรให้ชนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่สู้อย่างไรขอให้ชนะมันมีไหมครับ ไม่สู้แล้วจะชนะเนี่ยฮะ หรือว่าคุณคิดว่าถ้าสู้แล้วไม่ชนะยกมือไหว้ดีกว่าเว้ยเพื่อจะชนะหรือกราบแม่งเลยว่าคานไปเลยจูบตีนมาเลยชนะ ฮะ คำขอจากดูไบ พูดได้ยังไงว่าคำขอจากดูไบฮะ มาจากประชาชนทั้งหมดแล้วไปขอไอ้เสียเนี่ยนะมึงคิดได้ยังไงกูถาม ที่เข้าหน่อยครับลุงยาวสะใจนะครับใช่ครับ ความคิดคุณต้องชัดเจนคุณต้องกล้าต้องมองข้ามไปก่อนถ้าคุณยังหวังพึ่งเป็น กบเลือกนกกระสากบต้องเลือกกบก็จริงไหมประชาชนเลือกประชาชน
ครับ
กบทั้งหมดเนี่ยมันชนะนกได้นะครับมดแดงยังล้มช้างได้เลยถ้ามึงช่วยกันกัด ถ้ามดแดงเกี่ยงกันนะมึงคิดจะชนะช้างไหมมึงกัดก่อนกูไม่กัดหรอกแต่แม่งเหยียบกูตัวไปเลย <laughs> ชนะไหม
ไม่ชนะ
มันต้องช่วยกันกัด ตายก็ตายครับคุณดูมดงานคุณดูผึ้งคุณดูปวกใช่ไหม
ครับ
ไอ้ที่เป็นทหารเนี่ยมาสู้ชิบหายเลยเพื่อปกปักรักษานางพญาคืออำนาจของมัน
ครับ
พานครับมันสู้ตายครับมันไม่ได้มาเกี่ยง เพราะฉะนั้นถ้าเราโมเกี่ยงกันนะเฮ้ย กูว่าเสียทะเลาะกับเปรมถ้ามึงไปไล่เปรมเข้าทางเสียมึงไปไล่เสียเข้าทางเปรมตกลงอยู่เฉย ไอ้ทฤษฎีแบบนี้นะมันทฤษฎียอมจำนนเนี่ย
ครับ
คุณต้องเริ่มตรงนี้ก่อนนะครับไม่ใช่คุณจะไปวางระเบิดที่ไหนมันไม่ต้องหรอก ไม่ถ่ายยังแบบ
ครับมันต้องเปลี่ยนความคิดก่อน
ใช้หนังคางคกก็ชนะครับถ้ามึงใช้เป็นจริงไหม
ครับ
ครับ
สารเป็นพิษมีไม่รู้กี่ร้อยครับคุณไปถามนักเคมีรู้
ครับ
การทำให้คนไม่หายใจนี่มีหลายวิธีครับ รถชนก็ตายจริงไหม
ครับ
ครับ
ไปตัดผมดีๆถ้าตัดผมพลาดแทนที่จะโกนหนวดไปโกนกั้นคอคุณเนี่ยก็ตายเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
มันมีหลายวิธีทำไมคุณต้องบอกว่าทำยังไง อยู่ที่ว่าคุณสู้หรือเปล่าคุณข้ามนั้นหรือเปล่าคุณข้ามความกลัวหรือเปล่า
ครับ
ถ้าคุณคิดถึงแต่มังกรน้อยนะ มันไม่ใช่มังกรน้อยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นตุ๊กแกน้อย คือตรงนี้แหละครับคุณต้องก้าวข้ามตรงนี้ก่อน ส่วนจะทำยังไงผมไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถ้าคุณกล้าสู้ ในป่าเรียกว่าอะไร ไม่กลัวยากลำบากไม่กลัวตาย
ครับ
เพลงกองทัพปลดแอกใช่ไหมฐานประชาชน
ครับ
ออกสงไม่กลัวตายต่อสู้ชิงชัยเพื่อมวลประชา กดขวัญมวลชนลงไปปลุกขวัญศัตรูขึ้นมาเมื่อไหร่จะชนะฮะ เอาแต่กดขวัญกันเองนะไปหวังพึ่งศัตรู
ครับ
ว่ากองทัพปลดแอกฟังว่างงเลย คุณต้องปลุกขวัญมวลชนขึ้นมากดขวัญศัตรูลงไปครับ ทำแบบสหายมาน้อยใช่ไหมเหรียญทองตามล่าแม่งคืน มันต้องอย่างนั้นไม่ใช่เฮ้ยมึงอย่ามึงอย่าเฮ้ยมึงอย่า
ครับ ใช่
มึงอย่านะ คือกลัวมันอย่างเดียวอะ
มันต้องตาต่อตาฟันต่อฟัน ครับ
ใช่ คุณต้องแบบอะไรว่าไอ้ไม้เมืองเดิมแผลเก่าไม้เมืองเดิมใช่ไหม
ครับ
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 รู้ว่าจะโดนคนน็อกมันยังสู้เลย
ครับ
ไอ้เสมา ขุนศึกไม้เมืองเดิมดาบคู่นะ
ครับ
มาเป็นร้อยมันยังสู้เลย ไอ้นี่นะคนเป็นร้อยเจอศัตรูคนเดียวก็กลัวมันหมดเลย
ไม่ใช่บางทีเขาบอกว่าไอ้สู้แบบฉลาดต้องอาศัยฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ให้แบบนี้กันใช้เทคนิค
เออ ฉลาดมาก
ฉลาด
10 ปีมานี่มึงฉลาดตลอดเลยนะกูเห็นฉลาดชิบหายเลย เราต้องใช้ความขัดแย้งให้เป็นประโยชน์ แสดงว่าคุณไม่เข้าใจลัทธิมาร์กว่าด้วยความขัดแย้งแล้วยังไงครับ ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว สรุปคือไม่ต้องทำเหี้ยหรอกมันทะเลาะกันเอง เดี๋ยวไอ้เปรมตายแล้ว ถึงไม่ตายมันตายวันหน้า
ครับ
ไม่ตายวันหน้าตายวันมะรืน <laughs> ก็มึงรอพ่อมันตายไม่ใช่ไหม
ครับ
รอพระขอโทษนะครับรอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจักรีนฤบดินทร์สยามินทราชสวรรคต แล้วมันเป็นไงสวรรคตแล้วไง
หนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิม จะสู้มันก็ไหลไปเรื่อยครับ
เป็นข้ออ้าง
ถ้ามึงสู้มันนะขอโทษนะ ถ้าคุณประกาศสาธารณรัฐไปตั้งแต่วันแรก
ครับ
ตั้งแต่เมื่อ19 กันยายน 2549นะ10 ปีมาแล้วนะ
ครับ
ต้องแบบประกาศให้เขายิงนะครับคุณล้มมันอย่างเดียว ไม่ต้องบอกก็ได้คุณเดินแนวทางนี้ผมว่าชนะไปแล้ว แล้วเผยชนะไป4 ทีแล้วด้วยซ้ำ <laughs> ไอ้นี่ไม่ใกล้เคียงแล้วครับทุกวันนี้
ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย
อยากบังเอิญเจอใครที่ยังฝันอยู่นั่งฟังเพลงอยู่ตรงนี้ แบบว่ามีจริงๆได้ก็คงดีบอกทีว่ายังฝันอยู่ บนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงามไม่ใช่ครั้ง สุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้ กี่ลมฝันที่พัดละอองโปรยอ่อนมาในกรงขันคงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอร่ำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชนปลุกผู้คน ปลุกฝันสู่วันของเรา